สวัสดีครับผมต้นพ่อครัวป่านะครับวันนี้จะพามาดักหนูนะครับ ดักหนูครับกับดักหนูสิบอันนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับต้องรอชมกันนะครับวันนี้เราจะมาดักให้ชมนะครับ นะครับทางหนูครับไม่รู้จะมีหรือเปล่า ลองดักกันดูนะครับ มีตัวหรือเปล่าไม่รู้ เขาก็เขาดักไปกันแล้ว ก็จะมาดูหนูนะครับ ลองดูกันนะครับ กับแรก ดักเมื่อตอนเย็นนะครับ ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เวลา มาดูกันรอบแรกเกือบสองทุ่มแล้วครับตอนนี้ ทุ่ม ห้าสิบ อากาศเย็นมากเลยครับ วันที่หนึ่งนะครับ จะเป็นยังไง อันแรกอยู่ตรงนี้ โอ้ มานครับมานครับ อันแรกก็ติดแล้วนะครับโอ้โห ประสบความสำเร็จนะครับอันแรก โอ้ ติดเลยครับอันแรกครับท่านผู้ชม โอ้ มานครับ อันแรกติดครับ จะใส่ใหม่นะครับตรงนี้แหละ ที่เดิม ยังไม่ย้ายที่นะครับ ตัวแรกก็ เรียบร้อย ถักทั้งหมดสิบอันนะครับเดี๋ยวอันที่สองอยู่ตรงไหนนะ ครับอันที่สองนะครับ ไกล นะครับท่านผู้ชม อันที่สอง แสดงว่าหนูน้อยนะครับ โอ้ ไม่ติดนะครับ แต่ว่ามันกิน ปลาหมึกผมไปแล้ว โอ้ ปลาหมึกหาย แต่ไม่ติด ใส่ปลาหมึกก่อนนะครับนี่ ไม่กินข้าวด้วยกินปลาหมึกแล้ว ผมไม่เคยใช้นะ กับดักแบบนี้ เลยพลาดเลยใช้ไม่เป็นนะครับ ปลาหมึกหาย อันที่สาม อันที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ อันที่สามยังอยู่เหมือนเดิม สามอยู่เหมือนเดิม ที่สาม ที่สี่ ที่สี่ปลาหมึกหายอีกแล้วนะครับ เออ อันนี้ผมดักไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะกับดักนี้ ปลาหมึกหายเรียบร้อยครับข้าวไม่ยอมกินนะครับ อันที่แปด อันที่แปดก็เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ อันที่แปดก็หมานนะครับ โอ้ แปดนะครับหมานอยู่นะครับ ตัวจะน้อยก็นับเป็นแต้มหนึ่งนะครับ ที่แปดครับ อันนี้เพจได้อีกตัวหนึ่งครับติดใหม่ๆเลย หนึ่งตัวนะครับผู้ท่านผู้ชมแต่ตัวนิดเดียว สามทุ่มมาดูรอบสอง ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็คือเช้าแล้วนะครับ ก็มาเก็บกันตอนเช้านะครับเมื่อคืน ก็ได้ไปสามตัวนะครับวันนี้ก็ตอนเช้าก็จะมาดูกันใหม่นะครับว่า จะได้สักกี่ตัวนะครับ ฝ่าไปอีกสองอันนะครับ ได้เหลืออีกเจ็ดไม่รู้จะได้อีกกี่ตัว อันที่สี่นะครับ อันที่สี่ ไม่มีตัวครับรูนี้น่าจะตายไปแล้ว รูที่ห้าอุ๊ย มีตัวอยู่ อ้าวกลับอันนี้ได้ผลแล้วครับเนี่ย เออ กลับนี้ก็ได้ผลอยู่นะครับ แฮ่ ที่หกจะได้ผลหรือเปล่า แถม สับนะครับอันที่หก อันที่หกนะครับท่านผู้ชม ได้ผลเหมือนกันครับ โอ้แต่ตัวน้อยนะครับ ตัวน้อย หรือเปล่า ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ ไม่ฟาว อันที่เจ็ด อันที่เจ็ดไม่เหลือแล้วติดไปเมื่อคืนนี้ตัวหนึ่ง น่าจะหมดแล้วตรงนี้ แปดที่แปด ไม่มีแล้วที่แปดก็ไม่มี เงียบกริบเงียบกริบ อันที่เก้า เฮ้ย ตัวจี๊ดเดียวเอง อันที่เก้าก็ถือว่าติดอยู่นะครับ อ๋อแต่ตัวน้อยไปหน่อย น้อยไปหน่อยนี่คือ ท้ายไม่ติดเลย อืมเมื่อวานมันกินอยู่นะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็สรุปผลงานนะครับตอนเช้านะครับเมื่อคืนได้สามตัวนะครับตอนเช้าก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็รวมผลงานทริปนี้นะครับได้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ ก็ทดสอบมาดักนะครับ เดี๋ยวจะ เอาไปย่างนะครับย่างแล้วก็ผัดเผ็ดกินนะครับท่านผู้ชม ไปทำหนูกันก่อนแล้วครับ อ่า น่าจะกำลังดีแล้วครับ เหลืองมากเลย หอมด้วยหอมด้วย หอมด้วย อ่า หอมเอาไป ผัดเผ็ดนะครับ เต็มจานเลยนะครับเอาไปสับแล้วก็ผัดเผ็ดนะครับ